สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการ์ดโปเกมอนนะครับ แถมมากับ สาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับ เห็นแล้วก็ว้าวเลยนะครับ หยิบมา1ซองครับ เจอที่เซเว่นครับ เดี๋ยวเราแกะกันเลยนะครับ เป็นการ์ดโปเกมอนรุ่นแรกเลยนะครับ นี่ครับ ซองการ์ดนะครับ 1ห่อจะแถมการ์ด1ใบนะครับ ก่อนที่จะลุ้นการ์ดเดี๋ยวเรามาดูซองขนมกันก่อนนะครับ ซองก็สวยงามน่าสะสมนะครับ วันนี้ผมหยิบซองของฟูชิคิดาเมะมานะครับ ถ้าจำชื่อผิดขออภัยนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นนี่ปิกาจูนะครับเซนิกาเมะฮิโตะคาเงะแล้วก็ฟูจิคิดาเงะนะครับ ซองก็น่าสะสมนะน่าจะทำออกมาให้สะสมหลายแบบนะครับ ดูจากตัวละครนะครับ ก็น่าจะมีเกิน 4 แบบแน่นอนนะครับ สวยงามมากๆครับ มาดูการ์ดนะครับนี่ด้านหลัง ด้านหน้าครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เขียนบอกว่ามีการ์ดให้สะสมทั้งหมด 12 แบบนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเลเซอร์ 3 แบบให้เราลุ้นกันนะครับ การ์ดเลเซอร์ก็จะมีฟูจิคิดาเงะนะครับเซนิกาเมะฮิโตะคาเงะครับ แต่ไม่มีปิกาจูนะครับ งงมาก อ่ะแกะกันเลยครับ นี่ด้านหลังการ์ด มาลุ้นกันว่าจะได้การ์ดเลเซอร์หรือเปล่านะครับ เปิดเลย เป็นการ์ดใบธรรมดานะครับ นี่ วันนี้เราได้การ์ดใบธรรมดานะครับ ก็ไม่เป็นไรครับลุ้นกันสนุกๆนะครับ ก็วันนี้ก็รีวิวกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สะสมต่อสะสมต่อ